เฮ้
ทำอะไร
ก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่ได้ลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมี EQ ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้รวยเงิน
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจ มีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดชะสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง
ทางทำเองรวยเอง
เฮ้ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของแม่
ใจร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
อย่าใจกระจอกกลัวกลัว
เฮ้ พ่อจังหวัด confirm อ่ะ
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
ช่า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปค่ะช่วยเหลือผู้คนนะคะวันนี้ใครอยากขายดีขายดีขายปังเข้ามาค่ะ เฮ้ เบิกบานก่อน ช่า ขออนุญาตแชร์ตัวเองไปด้วยสักครู่เดียวนะคะช่วยเหลือผู้คนนะคะใครเจอไลฟ์นี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดี
ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใด
คนกำลังเฮงขออนุญาตนะคะทุกคนค่ะ <laughs> คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สปูสปาร์ตมากเลยแม่นะคะสวัสดีคุณณัฐวุฒิค่ะ เฮ้มาคนแรกเลยวันนี้
สดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บกว่าเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ช่ะ
ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดความคนกำลังแห่ง เบิกบาน
ไปหมด
สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บกลัวเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา สวัสดีค่ะพี่น้อยพี่น้อยก็มาแล้วนะคะ จะมีเฮงกับเขา ใครเข้ามาแล้วทักทายกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้องเด้อขออนุญาตแชร์ตัวเองไปด้วยนะคะสักครู่เดียว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ใช่ ขออนุญาตอีก2แชร์นะคะ2แชร์แล้วนะคะ2แชร์แล้วไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะใครเจอไลฟ์นี้ขอให้ นะคะโชคดีนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยรวยแบบ infinity รวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดรวยไม่บรรยะบรรยังนะคะใครแชร์ยิ่งรวยใครแบบว่าโอ้ยแชร์ออกไปยิ่งรวยค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะคะแบบสุดสเปอร์สปาร์ตมากเลยพอ โอเคนะคะขออนุญาตเอาเสียงลงนะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรานะคะอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะยังเกิดขึ้นกับดีเบิร์ดพี่น้องเต้เขาโกเบิร์ด อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอสวัสดีคุณสมใจคุณสมใจมาแล้วนะคะสวัสดีคุณจันทรนะคะฝั่งเราของเราตัวแทนของเรามีมากมายทั่วโลกเต็มไปหมดเลยนะทุกคนค่ะมีทุกประเทศมีทุกโอ้โหยิ่งตอนนี้นะคะฮาลาล GMP ISO มาแล้วเปิดแล้วนะคะ around the world นะคะทั่วโลกเต็มไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นใครเจอไลฟ์นี้โคตรโชคดีใครเจอ 4YL พลิกชีวิตไปด้วยกันค่ะนะคะก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะคะพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะคะเจอกันกับโค้ชขวัญขวัญใจผู้มั่งคั่งเหลือเฟือสาวอีสานพัดทินสาวมหาสารคามพี่น้องนะคะเป็นคนที่นะคะทำงานประจำมาเกือบ20 ปีค่ะแต่ว่าชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้อะไรนะคะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะแต่ตอนนี้รู้แล้วนะคะขวัญเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่ผ่านการเรียนคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ลุกขึ้นมาพลิกชีวิตตัวเองค่ะจากคนที่ขายออนไลน์มา3 ปีสร้างทัพสร้างทีมไม่เป็นสร้างทัพสร้างทีมไม่เก่งค่ะวันนี้สามารถลุกขึ้นมาเป็น dealer นะคะรายใหญ่ของกรุงเทพมหานครของแบรนด์แชมพูสมุนไพร 4YL ได้แล้วก็เป็น TS นะคะเป็น Super VIP ของ TSW ของครูสิตาพรสอนปั้นเองได้นะคะวันนี้อยากจะมาแบ่งปันค่ะสิ่งที่ได้เข้าไปเรียนรู้ ใครได้เข้าไปเรียนรู้ยกพลขึ้นบก EP 3 บ้างนะคะวันนี้นะคะขวัญจะมาแชร์แบ่งปันของแม่ชนไปแบ่งปันไว้เมื่อคืนสุดยอดมากๆจากอะไรคะจากแม่บ้านธรรมดาสามารถลุกขึ้นมาค่ะคนที่ทำงานประจำนี่แหละคนที่ทำงานประจำตามหาความสำเร็จมานานไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะอยากจะทำงานอะไรก็ตามที่ฉันไม่ต้อง ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานเลิกงานดึกตื่นเช้าเลิกงานดึกตื่นเช้าเลิกงานดึกอยากจะตามหาความสำเร็จในชีวิตค่ะทำงานอะไรก็ได้ที่ฉันไม่ต้องออกจากบ้านนะคะจนเขาได้มาเจอ 4YL ค่ะเขามานะคะ แบ่งปันได้สุดยอดมากๆนะคะสำหรับแม่ชนนะคะในหัวข้อ นะคะ ขออนุญาตเบิ่งหัวข้อเจ้าของก่อนด้วยพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตดูหัวข้อตัวเองก่อนนะคะเจอกับลืมหัวข้อตัวละเนาะ นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะโชว์ผลลัพธ์ยังไงให้ขายดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีน้องใหม่ค่ะนะคะน้องใหม่ก็มาแล้วโชว์ผลลัพธ์ยังไงให้ขายดีนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เมื่อก่อนขวัญไม่รู้หรอกค่ะว่าเราต้องโชว์ผลลัพธ์ เราต้องโชว์ผลลัพธ์นะคะเราต้องมาแบ่งปันนะคะเพื่ออะไรนะคะเมื่อก่อนนะคะขายดีกระยานค้นวาขายได้กำไรหลายกระยานมูมายืมเมื่อก่อนเราไม่ได้เรียนรู้กับจักรวาลกฎแรงดึงดูด เงินหลายกระยานเขามายืมเงินหลายกระยานพี่น้องมายืมพี่น้องตะกี้บ่กล้าโพสบ่กล้าสร้างผลลัพธ์ยังให้คนเห็นมีเงินหลายกะยานตะมูมาขอยืมเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าเราทำงานประจำเนาะคนทำงานประจำก็จะรู้ว่าโอ้โหเงินเดือนบ่ส้นเดือนเห็นผู้ใดมีเงินนี้แน่แต่จอบแต่สยืมกันเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นคืออดีตค่ะก่อนที่จะมาเจอ 4YL ก่อนที่จะมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่เมื่อเราได้เรียนรู้ค่ะเราได้พัฒนาตัวเองค่ะจากคนที่สร้างทีมไม่เป็นสร้างทีมไม่เก่งกูไม่รู้กูจะเริ่มตรงไหนพอมาอยู่แบรนด์แชมพูสมุนไพร 4YL นะคะเริ่มเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเริ่มรู้แนวทางการขายออนไลน์วันนี้คุณจะสร้างผลลัพธ์ยังไงให้ขายดีคุณจะโชว์ผลลัพธ์ยังไงให้ขายดีถ้าคุณขายได้ชิ้นเดียวค่ะเมื่อก่อนขายได้ชิ้นเดียวก็อายบ่กล้าโพสต์ย่านเขาว่าโอ๊ยขายได้อันเดียวก็โพสต์แต่ทุกวันนี้นะคะกี่ชิ้นก็โพสต์ค่ะขายได้1ชิ้นคิดว่าเป็นล้านชิ้นขายได้1ชิ้นคิดว่าเป็นล้านชิ้น100ก็คิดว่าเป็นล้านบาท เพราะว่าอะไรกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะจะทำงานเมื่อเรามีความรู้สึกเราส่งคลื่นพลังงานความรู้สึกอะไรออกไปนะคะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแม่ชนมาแบ่งปันได้ดีมากๆนะคะใครนะคะที่รู้สึกว่าวันนี้ฉันเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้นะคะถ้าคุณได้เข้ามาฟังขวัญตอนนี้คุณจะรู้ว่าแม่ชนก็เป็นแม่บ้านค่ะ พอนะคะเขามีลูกแล้วเขาก็จะไม่อยากทำงานประจำอีกแล้วนะคะ จึงเอาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์เรียนรู้ไปกับแบรนด์ 4YL ทำให้เขารู้ทางลัดเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ลุกขึ้นมาโชว์ผลลัพธ์ไม่ว่าจะขายของได้ส่งของหรือว่าเราไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเราสร้างผลลัพธ์ค่ะเราโชว์ผลลัพธ์นะคะสวัสดีแม่แอ๊ค่ะแม่แอ๊ก็มาแล้วโชว์ผลลัพธ์ให้คนเห็นวันนี้ถ้าเราขายดีแต่เราไม่โพสต์หน้า Facebook เราคนเขาก็จะไม่รู้ว่าเราขายดีวันนี้นะคะเราส่งของแต่เราไม่โพสต์โชว์เลยว่าฉันส่งของไม่กล้าโชว์ไม่กล้าโพสต์นะคะคนเขาก็จะไม่รู้ว่าเราขายดีเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถดึงดูดตัวแทนได้เราจะไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้การโชว์ผลลัพธ์นะคะคนอื่นอาจจะว่าอวด โอ้ยมึงคืออ้างว่าเจ้าของขายดีอ้างว่าเจ้าของมีเงินอ้างว่าเจ้าของมีนั่นมีนี่นั่นคือโลกภายนอกค่ะเขาไม่รู้ว่าเราทำแบบนี้เพื่ออะไรเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นนะคะปฏิเสธไม่ได้สวัสดีคุณอิ๋วค่ะแชร์แชร์แชร์ขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ เราก็ไม่รู้ค่ะเมื่อก่อนเราก็เคยอิจฉา <laughs> เป็นคนหนึ่งล่ะเห็นผู้นั้นโพสขายดีเห็นผู้นั้นโพสเงินบ่ทองโอ้ยคืออวดคืออ้างแท้มึงก็สิว่ามึงคักเนาะมึงก็สิว่ามึงงามคักเนาะมึงก็สิว่ามึงรวยคักเนาะนะคะเมื่อก่อนเราก็มีความคิดแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะเราก็ยอมรับแก้ไขแล้วก็ไปต่อนะคะทุกวันนี้นะคะอะไรที่เราเคยว่าคนอื่นนะคะเรากลับเป็นเองแล้วทีนี้อวดโชว์นะคะโชว์ผลลัพธ์ค่ะโชว์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าถ้าวันนี้เราอยากจะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาหาเราเราก็ต้องโชว์ว่าเราขายดีเมื่อเราสร้างนะคะโชว์ผลลัพธ์ว่าเราขายดีออกมาโพสต์ขายดีออกมาโชว์ขายดีลูกค้าเขาก็จะเชื่อมั่นว่าอ๋อลูกค้าแม่ค้าคนนี้มันส่งของจริงๆมันมีของขายจริงๆมันไม่ได้หลอกเอาเงินคนอื่นนะคะทุกวันนี้โลกออนไลน์มีหลายแบบเนาะเพราะฉะนั้นเราจงยืนหยัดค่ะยืนหยัดขวัญมาแชร์ไว้แล้วเนาะจงยืนหยัดในสิ่งที่เราทำว่างานออนไลน์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ฉันขายเนี่ยเป็นสินค้าชั้นดีเป็นสินค้าดีตอบโจทย์ใครได้ใช้โคตรโชคดีใครได้ขายโคตรรวยและที่สุดและที่สำคัญคือขายโคตรดีรายได้ก็งามรายได้ก็ปัง เพราะฉะนั้นเมื่อเราโชว์ผลลัพธ์การขายดีทำไมต้องโชว์สลิปทำไมต้องโชว์เงินเข้าทำไมต้องโชว์ส่งของนะคะเพราะว่าเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าแล้วยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวแทน ใครก็ตามที่เขาไม่มีรายได้ใครก็ตามที่เขากำลังมองหาว่าเฮ้ยกูจะไปทำงานกับใครดีวะ แต่ก่อนหยันแต่มูวาเห็นไหม เห็นไหมเมื่อก่อนพี่สมก็เป็นเราอย่าไปคิดแทนใครนะคะเมื่อก่อนไม่มีใครปฏิเสธว่าฉันก็เคยเป็น ย่านตะมูวาอายคนย่านคนวาย่านมูเลิกคบย่านเขาว่าโลกหูโลกตาแต่ที่ไหนได้มันหน้าเฟซของเรามันเป็นพื้นที่ของเราเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องไปคิดแทนใครแต่จงคิดว่ากูจะทำยังไงให้ชีวิตกูรอดในยุคปัจจุบันในยุคนี้ยุคออนไลน์แบบนี้กูจะทำยังไงให้กูขายดีกว่าเดิมกูขายดีอยู่แล้วกูจะทำยังไงให้กูขายดีกว่าเดิมกูจะทำยังไงกูจะช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้นกว่าเดิม ช่วยเหลือผู้คนคือยังไงคะขายสินค้าทุกวันนี้ขายคือการให้เมื่อก่อนเรามีความเชื่อในหัวว่าเฮ้ยการขายคือการไปเอาไม่กล้าแนะนำเพื่อนบอกต่อเพื่อนนะคะมันจะมีแหละนะคนที่เขาไม่เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะเราไปแนะนำเขาก็คิดว่าเฮ้ยอีนี่จะมาขายของให้กูอีกแล้วมันจะมาเอาอะไรจากกูอีกแล้วนะคะความเชื่อของเขาแต่เมื่อเราเปลี่ยนความคิดเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเฮ้ยกลัวเพื่อนว่าไปขายเอะอะก็ขายเอะอะก็ขายค่ะแต่เมื่อเราเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไปให้ ฉันเห็นเธอมีปัญหารังแคนะวันนี้หิมะตกเต็มบ่าไหล่เธอเลยนะคะแต่ฉันอยากจะช่วยเหลือเธอนะคะอยากจะเอาสิ่งดีๆไปให้ใช้เราไปแนะนำวางจิตที่สำคัญวางจิตก่อนนะวางจิตของผู้ให้ เอาจิตของผู้ให้นำค่ะไม่ว่าคนอื่นจะมองเรายังไงมันไม่เท่ากับเรามองเรายังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปแนะนำถ้าเราวางจิตของเราเป็นผู้ให้ที่แท้จริงแล้วนะคะคนอื่นเขาจะคิดยังไงเราจะไม่รู้สึกกับความคิดหรือว่าคำพูดของคนอื่นเลย เมื่อเราไปแนะนำแบบนี้ค่ะเราจะไม่รู้สึกว่า กลัวคนอื่นว่าเราจะไม่รู้สึกว่ากลัวคนอื่นเขาจะด่าจะว่าอะไรเลยนะคะเหมือนเราโพสต์เนี่ยโพสต์สร้างผลลัพธ์โชว์ผลลัพธ์เพราะเรารู้ว่ามีใครบางคนกำลังหารายได้เสริมมีใครบางคนกำลังมองหาอาชีพถ้าเมื่อไหร่นะคะฉันเป็นแม่บ้านธรรมดาขวัญเป็นพนักงานประจำเนี่ยมีรายได้ทางเดียวไม่มีรายได้หลายทางเลยรอรายได้ทางเดียวสิ้นเดือนมาต้องมีค่าบ้านค่ารถค่านั่นค่านี่นู่นนี่นี่จิปาถะเงินเดือนชนเดือนเมื่อก่อนความคิดเป็นแบบนี้ เงินเดือนออกมาก็ใส่ค่าเน็ตธรรมดานอนเล่นเกมนะดึกดื่นเที่ยงคืนกับบ่นอนพี่น้องเล่นแตะเกม <laughs> แต่นะคะเมื่อเงินเดือนออกมาเครียดก็ต้องไปจ่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกแล้วบ่เล่นก็บ่ได้เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นคันผู้ใดได้ยินตอนนี้นะพี่น้องเด้อนะคะท่านอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมยุคนี้นะคะเรามีโทรศัพท์ในครอบครัวหนึ่งนะคะขวัญเชื่อเหลือเกินถ้ามี4คนก็ต้องมี4เครื่องขึ้นไปมี5คนก็ต้องมี5เครื่องขึ้นไปต้องมีโทรศัพท์อย่างน้อยคนละเครื่องเพราะฉะนั้นเราจะสร้างรายได้ได้ยังไงบนโลกออนไลน์ค่ะทุกคนกำลังมองหาเพราะว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้ออนไลน์แบบนี้โควิดแบบนี้ทุกคนกำลังมองหารายได้บนโลกออนไลน์ค่ะเมื่อไหร่ที่เราสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าหรือว่าคนที่เขากำลังมองหางานนะเขาอยากทำงานกับเราเขาเห็นว่าเฮ้ยแม่ค้าคนนี้มันขายมานานแล้วอ่ะกูส่องมานานแล้วมันก็สร้างผลลัพธ์มันก็มีผลลัพธ์มันก็มีชีวิตดีดีชีวิตก็ดีขึ้นดีวันดีคืน แล้วมันก็เป็นคนที่คิดดีคิดบวกขึ้นทุกวันจากเมื่อก่อนกูเห็นมันอมทุกข์อมโศกร้องห่มร้องไห้เมื่อก่อนมันขายของวันละชุดวันละชุดทุกวันนี้มันขายโอ้โหส่งตัวแทน350ชุด700ชุดมันขายดีทุกวันเลยเฮ้ยฉันอยากมีรายได้ว่ะฉันจะไปทำกับมันได้ยังไง เขาก็เริ่มส่องจาก2 1 เดือน2 เดือน3 เดือนนะคะบางคนเป็นปีนะคะกว่าจะเข้ามาทำได้นะคะ และในที่สุดเมื่อเราสร้างความเชื่อมั่นให้เขาได้แล้วเขาเข้ามาทำกับเราค่ะเราก็นะคะส่งต่อทายาทอสูร <laughs> แนะนำสิ่งดีๆนะคะว่าเฮ้ยทำแบบนี้นะเราจะมีเงินนะมีรายได้นะมีตัวแทนนะขยายใจนะเนี่ยเราก็ส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆให้กันแบบนี้นะคะเราก็สามารถช่วยเหลือผู้คนจากคนที่เขาไม่มีรายได้ให้เขามีรายได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการสร้างรายได้เป็นทอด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 เราได้ตัวแทนเราก็ได้ลูกค้าก็ได้ค่ะลูกค้าได้อะไรคะลูกค้าได้สินค้าดีๆไปใช้ลูกค้าได้สินค้าไปตอบโจทย์ค่ะปัญหาของเขาปัญหารังแคนะคะหัวล้านคันหัวนะคะผมไม่มีเนี่ยเราก็ได้ไปช่วยเขาให้มีปัญหาให้มีผมขึ้นใหม่แก้ปัญหาให้เขาได้และที่สำคัญใครที่ได้ใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำกลับมาเปิดบิลเป็นตัวแทนเพราะว่าผลลัพธ์มันกระแทกตาผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองค่ะเขาไปบอกต่ออีกเขาก็ไปโชว์ผลลัพธ์อีกนี่ค่ะการโชว์ผลลัพธ์มันดียังไง มีรีวิวดีๆก็โชว์ขายของดีก็โชว์เงินเข้าก็โชว์นะคะไปเที่ยวไหนมีเงินกำไรด้วยกันขายสินค้านี้ก็โชว์ค่ะเพราะว่าเราอะไรอวดผลลัพธ์อวดเพื่อที่จะช่วยให้คนอื่นเขารู้ว่าเฮ้ยฉันมีงานดีๆแบบนี้ทำฉันมีรายได้ดีๆแบบนี้เพราะฉันขายสินค้าตัวนี้อยู่เธออยากทำกับฉันไหมเธอมาทำกับฉันสิสินค้าตัวนี้มันดีแบรนด์นี้เขาสอนดีมากเลยนะสิ่งที่เธอจะได้ในแบรนด์นี้คือการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมนะเปลี่ยนความคิดนะเปลี่ยนแนวความคิดชีวิตเปลี่ยนนะสิ่งดีๆที่เราอยากบอกต่อเมื่อไหร่ที่เธอเข้ามาเรียนเธอจะรู้ว่าชีวิตเธอมันมีอะไรให้เรียนรู้สิ่งดีๆมันอีกเยอะมากมายนี่แหละค่ะคือสิ่งที่แบรนด์นี้เรามาแบ่งปันนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่นะคะขวัญก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะเมื่อไหร่ที่เรามีรายได้หลายทางมันดีกว่าทางเดียวแน่นอนทำไมขวัญจึงปักหลักปักฐานกับแบรนด์นี้เพราะขวัญรู้แล้วว่าแบรนด์นี้จะทำให้ขวัญรวยได้แบรนด์นี้จะปลดแอกพันธนาการขวัญจากพนักงานประจำแบรนด์นี้จะทำให้ขวัญรวยที่สุดในตระกูลแบรนด์นี้จะทำให้ขวัญปลดแอกความลำบากทั้งปวงให้กับพ่อแม่ทันในชาตินี้ไม่ต้องรอในชาติหน้าอีกต่อไปแบรนด์นี้จะทำให้เราเป็นคนรวยได้แบรนด์นี้จะทำให้เราสำเร็จได้ดังใจที่เราปรารถนาไม่ว่าเราจะปรารถนาอะไรก็ตามค่ะเมื่อไหร่ที่เรายืนหยัดปักหลักปักฐานไปต่อและสร้างผลลัพธ์มันต่อเนื่อง ไม่ล้มเหลวไม่ได้ไม่สำเร็จกูไม่ล้มเลิกเมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายเรามันใหญ่พอและปักหลักแน่นพอค่ะวันนั้นแหละวันที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะคะอยากแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะกว่าเขาจะตัดสินใจใช่มันต้องสร้างความเชื่อมั่นเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์เนาะบนโลกออนไลน์บางคนสั่งก็ได้ของไม่ตรงปกนู่นนี่นั่นบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าและสิ่งหนึ่งเลยที่จะทำให้เราสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ง่ายๆเลยคือการออกมาไลฟ์สดแบบนี้แหละค่ะออกมาสร้างตัวตนแบบนี้แหละค่ะเอาหน้าออกหน้ากล้องแบบนี้แหละค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่เขาเห็นเราเฮ้ยแม่ค้าคนนี้โปรไฟล์กับรูปมันเป็นคนเดียวกัน มันออกมาไลฟ์สด มันออกมาโชว์เบอร์โทรมันออกมาโชว์ลิงก์ไลน์มันออกมาโชว์ช่องทางการติดต่อเฮ้ยโปรไฟล์เป็นของมันจริงๆเมื่อนั้นแหละค่ะเขาจะเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเขาจะเริ่มรักเราเขาจะเริ่มเฮ้ยอยากจะมาทำกับคนนี้อยากจะมาอุดหนุนคนนี้จังเลยอยากมีอะไรคือเมื่อไหร่ที่เราแบ่งปันคุณค่าสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะสิ่งดีๆมันจะประดังประเดเข้ามาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำจงเชื่อมั่นในตัวเองให้มากพอจงเชื่อมั่นในสินค้าที่คุณขายจงเชื่อมั่นในศักยภาพค่ะของเจ้าของแบรนด์ว่าจะพาคุณเรารวยรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้นะคะความเชื่อมั่นขวัญมากระแทกให้เมื่อวานแล้ว ไม่ล้มเหลวถ้าเราไม่เลิกล้มเลิกใช่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ย่อท้อคุณไม่ท้อถอยคุณทำมันทุกวันทำถูกทำถี่ทำถึงทำย้ำๆซ้ำๆถี่ๆเชื่อเถอะค่ะว่าคุณกับเป้าหมายมันจะถูกดึงดูดเข้ามาหากันอยู่แล้วแน่นอนนะคะไม่มีนักเรียนคนไหนค่ะที่ เข้าเรียนทุกวันแล้วเขาจะไม่สอบผ่านแล้วขึ้นป.2 ป.3 ป.4 ได้มีแต่นักเรียนที่ไม่เข้าเรียนมีแต่นักเรียนที่ไม่เข้าสอบค่ะเขาจึงติดรอติดศูนย์เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนค่ะเป็นนักสร้างผลลัพธ์เป็นคนที่ปักหลักปักฐานแล้วเอาจริงทุกอย่างมันสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆนะคะและที่สำคัญนะคะก่อนจะจากลากันไปวันนี้เมื่อคุณโชว์ผลลัพธ์เมื่อคุณทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คนคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งขึ้นในทุกๆด้านนะคะวันนี้ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นคนหนึ่งแหละที่สามารถเป็นแม่ทัพแม่ทีมที่ดีได้ฉันเป็นคนหนึ่งแหละที่สามารถส่งต่อสัมมาอาชีพด้านดีให้กับคนอื่นได้นะคะวันนี้นะคะขวัญขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะอยากจะประชาสัมพันธ์โปรเจกต์ใหม่นะคะที่แม่ค้า ไม่ว่าจะคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่บ้าน ที่ไม่มีรายได้เสริมไม่มีรายได้เพิ่มคุณกำลังตกงานคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกใบนี้คุณได้ยินเสียงขวัญตอนนี้ค่ะคุณโชคดีมากๆตอนนี้เรากำลังเปิดโปรเจกต์นะคะแม่บ้านสร้างงานออนไลน์ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะหารายได้นะคะสามารถทักมาหาขวัญได้นะคะจิ้มลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ขวัญก็ได้ค่ะติดต่อมาทางไลน์หรือทักแชทก็ได้ค่ะสามารถทักส่วนตัวขวัญได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นลิงก์นะคะใต้รูปโปรไฟล์หรือว่าทางแชทสามารถทักมาได้ยินดีแนะนำแบ่งปันค่ะโปรเจกต์นี้คุณไม่ต้องลงทุนเลยค่ะเพียงแค่คุณเข้ามาเรียนรู้ไปกับเราค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ นำพาคุณก้าวเข้าสู่เป็นนักธุรกิจออนไลน์ได้อย่างยั่งยืนและถาวรถ้าคุณเรียนรู้ไปกับเรานะคะสามารถเอารูปภาพรีวิวไปโพสต์ขายก่อนได้ไม่ต้องลงทุนเลยนะคะขายได้เราให้กำไรชุดละ65บาทแต่ถ้าคุณต่อยอดคุณขายดีคุณสะสมไปเรื่อยๆคุณสามารถเปิดบิล5ชุดนะคะกับเราแล้วคุณจะได้กำไรทันทีชุดละ130บาทมันง่ายมากๆนะคะเปิดหัวใจนะคะถ้าวันนี้คุณเล่นมือถือใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวอยู่บ้านไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดีไม่รู้ว่าจะหารายได้ได้ยังไงดีนะคะเปิดหัวใจค่ะเข้ามานะคะแบรนด์นี้นะคะสอนให้คุณเรียนรู้ได้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นขายออนไลน์ไม่เป็นแบรนด์นี้จับมือสอนนะคะจับมือทำลงมือทำทุกอย่างเพียงแค่คุณใช้หัวใจแล้วก็รักการเรียนรู้พัฒนาคุณสำเร็จไปกับเราได้แน่นอนที่ 4YL ค่ะแบรนด์แชมพูสมุนไพรนะคะกำลังจะไปไกลระดับโลกถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะนำพาสินค้าไทยไปไกลระดับโลกหรือว่าอยากจะพาสินค้าไทยออกไปช่วยเหลือผู้คนนะคะเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆนะคะที่อยากนะคะจะช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้นะคะให้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะคะสามารถทักมาได้นะคะนะคะสวัสดีน้องนีนะคะน้องนีมาตอนจะไปแล้วนะคะวันนี้นะคะขวัญก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะใครที่ได้ยินได้ฟังขวัญวันนี้คุณจะตื่นรู้แล้วก็สามารถนำสิ่งดีๆที่ขวัญแชร์แบ่งปันเอาไปใช้ในชีวิตของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย